โอ้ในร้านอาหารคือบ่มีเนาะค่ะนี่
นี่ไง
พกข้าวเหนียวมาด้วย
นี่ไงร้านสายโภชนานี่ไง หมูทอด
โอ้ ต้มจืดยังมีเลย
ย่านบ่ฮู้ว่ามีแหนมมีแจว
จะให้ดิฉันมาจกข้าวเหนียวอ่ะคะ
เชิญคุณนายรัชนีครับ
รับประทานอาหารครับคุณนายรัชนี
มา
โอ้ยแหนมแหนม
ชาติกันนะ
เดี๋ยวพอจะตังไปซื้อเขา
เอา ดูนะคะแทนที่จะถ่ายรูปคุณกำภูนะคะถ่ายรูปพ่อแหวงค่ะเป็นไงคะใครดังกว่ากันคะ
เอาใหญ่แล้วนะ
เอาใหญ่แล้วนะ
อร่อยไหม
อร่อยดีนะ
อร่อยเนาะ
ต่อไปเป็นรายการโชว์ใส่เข็มขัดกลางห้างนะคะ
ขณะนี้เราได้เข้ามาในเขต วังวัดเจดีย์3องค์ของวัดพระศรีสันเพชรนะฮะ
สวยมั้ง เดี๋ยวนี้ยังสวยอยู่
รู้สึกไงอะพ่อ
รู้สึกสงสารคน สมัยก่อนเนาะ
นะ
น่าสงสารทำดีๆขนาดนี้แล้วยังมีคนมาลุกลานเราไปฮะ
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้มางานที่อยุธยา เที่ยงกว่าแล้วนี่นะ เริ่มหิวข้าวแล้วเซ่ข้างหลังมีอยู่2คน
ค่ะ
แต่ข้างหน้าเพียบเลยครับ
ได้ยินว่าจังหวัดอยุธยาเป็นกรุงแตกว่างั้นนะ
เป็นอะไรนะ เป็นกรุงแตก อ้าวกาซิแมนพ่นเผาอยู่
นี่จำได้แค่ตอนกรุงแตกอะพ่อ
ตอนพม่าตีเมืองอยุธยากรุงแตกปี 2310 ไง
แล้วพ่ออยากเห็นกรุงแตกใช่ไหม
อยากเห็นอยู่
ตรงไหนตรงแตกเลยนะ
พ่อไม่เคยมาจริงเหรอ
ไม่เคยมา
เมืองเก่าเมืองสมัยก่อนเนี่ยประเทศไทยไม่มีกรุงเทพนะมีแต่อยุธยา
จุดที่เราจะมาทำงานวันนี้เรามางานพิธีกรเนาะเดี๋ยวให้ดูภาคที่เป็นปัจจุบันก่อนแล้วเดี๋ยวแดดร่มลมตกจะพาไปดูภาคย้อนอดีต
ต้องใส่ชุดโจงกระเบนไปป้ามารุน กินสักหน่อยนะ
จอดรถแล้วนะคะ
หิวข้าวหิวข้าว
อะไร
ก็เดี๋ยวเขาจะบีบงานประมาณสักบ่ายโมงตอนนี้เที่ยงครึ่งหิวข้าวกินข้าวก่อนไป
โอ้ในร้านอาหารคือบะหมี่เนาะค่ะนี่
นี่ไงร้านนี่ไง
ร้านไหนอ่ะ
นี่ไงทรายโภชนานี่ไง
ทรายโภชนาไหน
ก็นี่ไงร้านอาหารนี่ไง
อย่าบอกว่าห่อมาด้วยนะ
นี่ไง
โอ้
นี่ไง
พกข้าวเหนียวมาด้วย
นี่ไงร้านสายโภชนานี่ไง
แล้วนี่อะไร
หมูทอด
โอ้ จืดก็มีค่ะโอ้ต้มจืดยังมีเลย
กระดูกหมูทอด เฮ้ย
เอาถ้วยมาด้วย
แล้วกินยังไงล่ะมีต้มจืดต้มจืดไปหาปูเสือใต้ต้นไม้แถวนี้ไหม
อ๋อ ไม่กลัวเมืองอยุธยาเขาไม่มีร้านอาหารเหรอคะ
เขาเห็นเขาว่าไม่มีนะ
เหรอ
ไม่มีร้านอาหารเลยนะป้าแจวเก่ามากป่ะ
แบบนี้นี่
ย่านบ่ฮู้ว่ามีแหนมมีแจว
แหนมกับพกมาด้วยเหรอเนี่ย
นี่ มีแจวบองอ่ะแบบดิบด้วย
โอ
มีแห้นมนำครับพี่น้องโอ้ยพร้อมแท้ๆแต่จริงๆไม่ใช่อะไรนะไปไหนเราก็มีแบบนี้นะ
อันนี้อะไรนะพี่
เพราะว่า
อ๋อใส่น้ำปลาร้าอย่างเงี้ยเหรอแจ่วพริกสดแม่
คือ มันคือแม่กับพ่อน่ะเขาถนัดกินอาหารแบบสไตล์นี้แล้วเขาหิวเมื่อไหร่เขาก็ได้กินเวลาเดินทางไปไหนเนาะ
มุมใหม่
ครับ
ดู
มุมกินข้าวครับ
แต่งตัวมาซะสวยเลยคุณดูชุดดิฉันก่อนค่ะ
เ
จะให้ดิฉันมาจกข้าวเหนียวอ่ะคะ
ชิญคุณนายรัชนีครับรับประทานอาหารครับคุณนายรัชนี
ฮะ ลองมากินข้าวเหนียวค่ะ
เชิญคุณนายรัชนีรับประทานอาหารครับ
โอ้นึกว่าจะพาไปนั่งร้านหรูๆลุยโลดสนะโอ้ย
บ่จะลงไป
ซุปบักเขือ
เดี๋ยวฮะ
ลงไปนั่งนะ
จะนั่งไปทำไมก็นั่งนี่ก็สะดวกแล้ว
มันบ่สนตัว
มันบ่สะดวกนะโอ้ยตรงนี้มันร้อนพ่อ
ร้อนเย็น เนี่ย
นั่งตรงนั้นแหละแม่ไม่ต้องลงมาหรอก ของมักตัวนี้ กระเทียมพริกสดพ่อ
กูรถเราสิแบบนี้วะ
อ๋อเข้ามาเห็นหลังคา ถ้าแหงนมากก็ พายุจะเอาไปกินนะพ่อ ลมแรงนะ
พายุไม่มีหรอ
เอา
พี่กำภูเขาได้ไอเดียทำลานจอดรถ
โซเฟอร์ก็ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหม
เอา
ห้วย
วันนี้พี่สำราญมันหล่อไปไหมเนี่ย โอ้โหนี่เป็นรูรองเท้าหนังนะ แหมสามีใครวันนี้มันหล่อจริงวะ
นี่ครับ
<laughs> ชี้ใหญ่
กางเกงพ่อตาซื้อให้เปล่า
ใช่ครับ
ใช่ป่ะตัวที่พ่อซื้อให้เหรออุ้ยเดี๋ยวมาดูหน่อยพ่อเขาเลิกเก่งเหมือนกันเนาะ
โอ้โห กางเกงพ่อตา เห็นไหม
เขาใส่ดีอ่ะพ่อเอามาทั้งสองตัวไม่ได้ใส่เลย
อ้าวทำไมอ่ะ
มันไม่มีเข็มขัดอ่ะ
เอา
ดูดิ ก็ไม่ใส่กางเกงยีน
พ่อไม่ใส่ยีนนะ
หมอมันไม่มีเข็มขัด
เอา
เฮ้ย
อันนี้เขาก็ไม่มีเหมือนกันแต่ว่า
เดี๋ยวไปหาซื้อในงานพ่อเราต้องไปซื้อเข็มขัดสักเส้นละ
คนหนุ่มเขาใส่สวยเนาะ
เอาพ่อใส่ก็สวย มา
กินกับอย่างไร
เอานี่ไงแจ่วบองนี่ละ
แจ่วบองแม่ทองนาคแบบดิบด้วยค่ะเด้อแบบนี้
เอา
เดี๋ยวใช่เอามาเป็นกระสอบเลย
มา
โอ้โห
แหนมเฮาแหนมเฮา
แหนมแหนม
เดี๋ยวพอจะตังไปซื้อเขาให้
ได้ละ
ใส่กระสอบมาเลยเอาไป
อร่อยไหม
อร่อย
ล้อหล่อนะ <laughs> กินข้าวข้างรถ ให้ดูนะคะว่า
แนวมันมวนแนวมันมวน
เขากินง่ายจริง มากับกำภูก็ลำบากนิดนึงนะคะ
ว่าจะได้นั่งร้านอาหาร
เขาเรียกว่ายืนกินเหลา
บุฟเฟ่ยืนกิน
ยืนกินเหลา สดๆอย่างนี้เลย ห่อไปโหลดพี่น้อง
อร่อยไหมแม่ ฝีมือลูกสาว ตบท้ายด้วยกล้วยจ้าของหวาน
อ้าวเรามีกาแฟ
แซ่บบ่ล่ะตา
ดีกว่าไปกินร้านอาหารเสียเงินหลังไหล
ดีกว่า
นี่แซ่บหมดทุกอย่างเนี่ย
อิ่มแล้วก็ไปเที่ยวกันนะคะ
ขายละเกือบตรงเนี้ย
คุณกำภูพร้อมยังรอยัง เป็นไงคะท่านเจ้าคุณคะ
<laughs> เจ้าขุน
ท่านขุนคะ
ขุนตก
ใต้ถุน <laughs> อ้าววันนี้ก็มาในธีมสีฟ้านะคะเพราะว่าเป็นงานของกระทรวงพาณิชย์ก็คือพาณิชย์จังหวัดตราด
ครับ มาจัดงานที่อยุธยา
ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะพาณิชย์จังหวัดตราดนะคะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในงานด้วยเนาะพี่กำภูเนาะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ใช่ครับ
เขาเรียก
อยุธยาซิตี้พาร์ค พ่อแหวง พ่อแหวง
ตรงนี้ดูคนนี้ ดูคนนี้
โอ้ยนั่งมองอีกแล้วอ่ะ
ดูหันกล้องมาดู
เอามาสักหน่อยไหมอ่ะ
เอาให้แม่ชิมนิดเดียวนิดเดียวคำเดียวแม่คำเดียวคำเดียว
สักหน่อยไหม ให้กินได้ปะ
ช่วงนี้ที่เพิ่งหมดไปเนี่ยเขาเรียกทวายค่ะ ต้นฤดูจริงๆจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ พฤษภาเนี่ยค่ะ จะเป็นต้นฤดูจริง ๆ ของระยอง
สวัสดีครับ
ดูนะคะแทนที่จะถ่ายรูปคุณกำภูนะคะถ่ายรูปพ่อแหวงค่ะเป็นไงคะใครดังกว่ากันคะ
เอาใหญ่แล้วนะพ่อแหวงนะ
เอาใหญ่แล้วนะ มาถ่ายรูปรวมดีกว่าพี่พ่อทางนี้ค่ะ
เจ้าของรังนกไงที่มอบไปให้คุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้ทุเรียนติดปากนะคะอร่อยติดใจค่ะ
เอาเหรอฮะ โอ้ ยครับ
เอาพ่อชิมพ่อ
เปิ๊บร้อนไหมสวัสดีครับ อร่อยไหม
อร่อยดีนะ
อร่อยเนาะ อันนี้เป็น
อร่อยดีครับครับ
สวนบ้านรุ่งจังหวัดนครนายกนะฮะอยู่นครนายก
อืม
ครับเคยไปเนาะหลายปีแล้วมั้งเรียกว่ากระท้อนอะไรนะฮะ
กระท้อนทรงเครื่องค่ะค่ะเราจะทำสดๆตรงนี้เลยนะคะ
ทรงเครื่องเรียบร้อย
นี่
ใส่อะไรไปบ้างครับกระท้อนทรงเครื่องเนี่ย
มีมะพร้าวคั่ว มีมะพร้าว มีถั่ว มีกุ้ง กุ้งเราจะใช้กุ้งที่ไม่ใส่สีนะคะ
อ๋อเป็นกุ้งฝอยธรรมดาเนี่ยเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เข้ามาในซอยนี้นะคะ สวัสดีค่ะซอสมะม่วง
ขอบพระคุณครับ
จำได้ค่ะจำได้ค่ะ
ซอสมะม่วงไปไกลแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้จาก ปีก่อนนู้นที่เรารู้จักกันมันเพิ่งเริ่ม
ครับครับ
step
ครับ
ตอนนี้มันต่างประเทศแล้ว
อ๋อยินดีด้วยครับ
โดยเฉพาะตะวันออกกลางชอบซอสมันมาก
เอ เราไปเจอกันครั้งแรกที่ชลบุรี
ชลบุรีค่ะเมื่อต้นปี
ใช่ครับ
65
ใช่ครับ
ตอนนี้ ประเทศตะวันออกกลางสั่งซอสเข้าไป
ครับ โอ้ยินดีด้วยครับส่งออกไปตะวันออกกลาง
ส่งออกเรียบร้อย ยายสนใจไหมเครื่องประดับอ่ะ
มีหยก
ขายยังไงคะอันไหนยังไงบ้างคะ
หยกแท้ค่ะหยกแท้นะคะ
ชอบไหมหยก
จริงๆ
หยิบเลยเพราะคุณรัชนีเขาจะซื้อให้นะคุณยายรีบหยิบเลยนะ
ทำไมสรุปจบเร็วขนาดนี้
สรุปเลย ดีไหม
เออพอดีแขนเลยแม่สวย
เย็นไหมแม่เย็นไหม
เย็นไหมเย็น
มันเย็นนะ
เย็นที่แอร์นี่แหละ
ไม่ใช่จบ <laughs> หยกแท้มันเย็น
มันเย็นคือความหมายมันก็ให้ความร่มเย็นค่ะ
หยกแท้ก็เย็น
ใช่ค่ะ
ความร่มเย็นชอบก็เอาเลยเพราะว่าเจ้าภาพเขาจะได้จ่ายตังค์
นะ
ไงตา
นี่ก็ล็อกดี
โอ้อยากได้อยากได้
โอ้สวัสดีครับโอ้
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ไม่เห็นแต่ในทีวี
<laughs>
คุณพ่อคุณพ่อ
คุณพ่ออ๋อครับผม
โอ้เป็นหนังวัวแท้เลยนะ
นะหนังวัวแท้ทุกตัวทุกเส้นเลยครับทุกเส้นเลย
พ่ออยากได้แบบไหนอยากได้สีอะไร
เออ
ชอบหัวนี้ไหม ชอบหัวนี้ไหม
นี่ต้องต่อให้เหรอคะ
ใช่ฮะคือคุณอาเขาเปลี่ยนหัวฮะ
คืออยากได้หัว
เขาอยากได้หัวแบบนี้ คือพอดี
อ๋อ
เดิมมันจะเป็นหัวนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนหัวให้
อ๋อ
คือลูกค้าสามารถชอบแบบไหนเราทำได้หมดเลยฮะ
เอาคือบ่มีของมาที่บาด
บานที่นี่ใส่เลย
เอาเสื้อเข้าข้างในป่ะ ถ้าใส่เลยมันต้องเห็นเข็มขัดไงเอาเสื้อเข้าในเอาแล้วใครที่เห็นเข็มขัดเจ้าหรอ
ต่อไปเป็นรายการโชว์ใส่เข็มขัดกลางห้างนะคะ
ให้มันอยู่ยาว
ลืมเข็มขัดมาจากบ้านลาด ซื้อปุ๊บใส่เลยเป็นไงล่ะคุณตาแหวง
ซื้อก็ไม่ใส่มาโอ้ยแหวง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รัชนีค่ะ มาสนุกกันก่อนนะคะ กับเพลงข้าวหลามแตงโมค่ะ
ไม่รู้มีมาขายหรือเปล่านะวันนี้
วันนี้เรามีของดีมาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวฟังพ่อหนุ่มขายข้าวหลามเลยนะคะว่าเขาจะว่ายังไง ว่ายังไงคะ
อ้า นี้มาขายข้าวหลามย่ำบุญ ซอยอุดหนุนในลาบังข้าวหลาม
น้องก็ขายแตงโมลูกงามงามจับดูตามสบายไอเลือกเอา
ข้าวหลามอายใหญ่เงาเอาแขน
ป๊าด
ใหญ่สำแขนของอายแซบกว่าเขา บางกำลังพอดีเด้อเจ้าเก่า รับรองแซบกว่าเขาทั้งเงาใหญ่
เอาไว้ไว้เรเข้ามาจากแตงโม ลูกโตโตแดงใจวายหวานเด้อพี่
ข้าวหลามอายคัดข้าวสีอย่างดี กำดูสิบังสำแขนเนื้อแน่นใน
น้องนี่มีแตงโมใหญ่ใหญ่ รูปได้ใบได้เด้อคุณ พี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อีหลี
แม่นบ่
ใหญ่ละใหญ่ใหญ่อีหลีแตงโมแตงโมโอ้โหโอ้โหเป็นตาแซบคักหลายแดงใจไว้ละคนขายก็งามแตงโมก็งาม
เฮ้ย ยาวอัดลาดปาดไอบังเขาลามยาวอัดลาดปาดไอบังเขาลาม
อาอยากทับทามเป็นแฟนสิได้บ่
ถ้าไอทาบทามและเป็นแฟนสิได้อยู่ ปาดปาดปาดเขาลาม ปาดละปาดปาดเขาลามบังกะงามละคนขายกันหลอคือสิเต็มคำบัดย้ำมั่มนั่นนอ
เป็นแฟนกันสิเอาบ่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 
อีหลีบ่นอย่านแต่อายบ่ใจ
ต้องขายแตงโมอายขายบังข้าวหลามคือสิไปได้งามบ่โดนก็คงรวยใหญ่
สิดีกว่าเก่าถ้าสองเฮาร่วมใจสิดีกว่าเก่าถ้าสองเฮาร่วมใจขายแตงโมใหญ่กับข้าวหลามยามบุญ
แตงโมน้องกลมมุนลุน
ข้าวหลามอายก็ยาวใหญ่
เรามาเสร็จงานก็5 โมงเย็นละคุณตาถ่ายรูปคู่กับช้างไหม
มีช้าง มีช้าง
<laughs> กลัว
ถ่ายรูปถ่ายรูปครับถ่ายรูป
อ๋อน่ารักจังเลย
โอ้โถ
น่ารักจังเลย
จ้าหันหน้ามาหาที่หันหน้าหากล้องจ้าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างขี่ช้างเป็นไง ตื่นเต้น
100 บาท
<laughs> ยกแยกยกแยกฮะ ดีไหมดีไหม
เห็นไหมน่ารักไหม
โอ้
สบายไหมฮะนั่งช้างข้างบนสบายไหมครับ
สบาย
ขณะนี้เราได้เข้ามาในเขต วังวัดวังนะครับวัดพระศรีสรรเพชญ ที่เป็นหัวใจสำคัญเจดีย์3องค์ของวัดพระศรีสรรเพชญนะฮะ ตรงนี้ครับ เจดีย์3องค์ แล้วก็มันก็จะมีเจดีย์รายรอบองค์เจดีย์ประธานอยู่3องค์นะตรงนี้
สวยมั้ง เดี๋ยวนี้ยังสวยอยู่อ่ะ
คิดดูสิพ่อสมัยก่อนมันจะสวยขนาดไหนนะ
สมัยก่อนสวยมากเลย
เนี่ย ครับ แต่ว่าตอนนี้พระอาทิตย์จะตกทางโน้น พระอาทิตย์จะตกทางโน้นอาจจะทำให้ดูแล้วแสงอาจจะไม่ค่อยสวยนะ ตื่นเต้นไหมพ่อใหญ่แสวง ได้มีโอกาสมา เมืองหลวงของประเทศไทยตั้งแต่สมัย ก่อนหน้า
บ่มีพระเจ้าอยู่หัวแต่ก่อนน่ะ
250 ปี
แม่นบ่
มีสิ มีก็มีกษัตริย์ปกครองไง
กษัตริย์ปกครองนั่นแล้วบ่มีพระเจ้าอยู่หัว
พระเจ้าอยู่หัวก็คือกษัตริย์ปกครองนั่นแหละ เป็นพระเจ้าอยู่หัวไงสมัยก่อนน่ะ สมัยองค์แรกคือพระเจ้าอู่ทองไง เขาย้ายเมืองมาตั้งที่อยุธยาเนี่ย
เขา
เพราะว่า
ไปนอนในหุ่นหรือ
ใช่ครับมันอันนี้เป็นวัดใช่ปะ ด้านวัดทางโน้นอ่ะก็จะเป็นเขตพระราชวังใหญ่ๆเลย เนี่ยแล้วก็กำแพงนี่คือกำแพงล้อมรอบ เป็นวังที่ประทับเลยนะพ่อ ตรงเนี้ย เป็นวังที่ประทับเลยแต่ว่าไม่ใช่ประทับในนี้นะ หมายถึงประทับในมันจะมีโซน ถ้าเรามีเวลาเราเดินไปเนี่ยมันก็จะมีโซนที่เป็นเขตพระราชวังพระที่นั่งอะไรต่างๆแต่เจดีย์3องค์นี่คือตั้งแต่ตั้ง
ตั้งอยุธยา
วัง แล้วก็จะมีวัดใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีกมากมาย รู้สึกไงอ่ะพ่อ
รู้สึกสงสารคนสมัยก่อนเนาะ
เนอะก็จริงนะ
น่าสงสาร ทำดีๆขนาดนี้แล้วยังมีคนมาลุกลานเราไปฮะ
ใช่
น่าสงสารเขาจริงเลย
ถ้าตอนนั้นถ้าเกิดการ ตีเมืองกันถ้าสมมติอยุธยา
แต่เดี๋ยวนี้กรุงเทพยังไม่มีเลยนะ
ถ้าอยุธยาไม่แตกนะ
ไม่ กรุงเทพไม่มีแบบนี้เลย
ก็ค่อนข้างจะ สร้างเก่ง
ใช้กำลังคนหมดเลยนะพ่อ
นับตั้งแต่วันนี้ไป ขอมอบหัวใจไว้ที่บ้านนาเรา ดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าทดแทนคำข้าวที่เลี้ยงเรามา ตั้งใจแน่นหนักคือตอบแทนคุณบิดรมารดา ชีวิตน้อยๆของข้าไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้ กินข้าวร่วมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง แววตาเต็มด้วยความหวังรอยยิ้มเฮฮาประสาบานบาน พื้นดินแห่งนี้แม่ธรณีคุ้มครองป้องกัน อวยพรให้ลูกให้หลานเหนียวแน่นผูกพันดังปั้นข้าวเหนียว
นับตั้งแต่วันนี้ไป ขอมอบหัวใจไว้ที่บ้านนาเรา ดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าทดแทนคำข้าว ที่เลี้ยงเรามา ตั้งใจแน่นหนัก คือตอบแทนคุณบิดรมารดา
ชีวิตน้อยๆของข้าไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้ ชีวิตน้อยๆของข้า
ไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้